等我諗下先。
กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมบรรจงสล็อตนะบรรจงบรรใจบรรไรสล็อตของเราเหมือนเดิมนะวันนี้เรากลับมากับเกมมาจองเวนะ
啲啦，
มาจองกรรมมาจองเว2ของเราเหมือนเดิมนะวันนี้เรามากันที่ทุน400 บาทนะมาเราจะมา ปั่นมาตองเวกันดูขออนุญาตไปที่เป็น3 บาทก่อนเลยก็แล้วกันนะขออนุญาตไปทีละนิดไปทีละหน่อยนะทุกคนนะยังไงจังหวะนี้ดูแลดูมาวายคู่อย่างนี้มีอะไรไหลไปหรือเปล่านะยังไง อุ้ยเหลืองๆนึกว่าจะมีอะไรเข้านะพ่อหนุ่มนะ มาแล้วก็มาแล้วก็มาเกลือแล้วหรือเปล่านะพ่อหนุ่มแม่ไม่เกลือว่าวายมาอย่างนี้กระชากใจไปหนึ่งทีแล้วก็เงียบกริบตามคาดนะโอ้โห วะ พ่อหนุ่มพ่อเจ้าใจมา ไม่มีอะไรเลยนะพ่อหนุ่มนะ มาแล้วโอ้ scatter มาทีละฟองสองฟองนะยังไงโอ้เอ้ยวายคู่อย่างนี้กระชากใจไปอีกหนึ่งทีแล้ว3ช่องแรกไม่มีโอ้โห เอ้ยโอ้โหพระเจ้าชายเสียใจว่ะทำไมสามไม่มาไม่อ่านรายกลุ่มเหรอวะ โอ้มา แล้วยังไงพ่อหนุ่มยังไง เอ้ย โอ้แล้วดู5เอ้ยไหลไปหนึ่งทีแล้ว5ขีดช่อง3มาหรือเปล่าไม่มีอะไรสักอย่างนะโอ้ เฮ้ย scatter มาทีละครึ่งฟองว่ะอะไรวะ แลดูไม่น่ารอดนะผมว่านะแลดูโอ้โหล่วงอย่างนี้ล่วงอย่างนี้เอาล่วงไปอีกอย่างนี้แล้วเงียบเฉยเลย มาพ่อหนุ่มมายังไงพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชาย
东园一点红，
สองกลมมาจองสองโอ้โหเรียบร้อยมาไหลอะไร
东园一点
ไหลอะไรอีกโอ้หมดเฉยเลยโอ้นึกว่าจะมีให้ไหลอีก แหมพ่อยอดชาย
五条，
มายังไง ยังไงมา
东园一点红，
ถูกพ่อหนุ่ม เอ้ยปั่นทีละนิดจะขึ้นหรือเปล่านะแล้ว3เฮ้ยวายคู่อย่างนี้ขอสี่เหลี่ยมช่องแรกเรียบร้อยโอ้โหมาวาย3ตัวอย่างนี้ระเบิดไปหนึ่งทีแล้ว3ช่องแรกมีหรือเปล่าโอ้ย กำลังไหลเนียนๆเลยนะ3ช่องแรกไม่มาเสียดายโอ้โหพระเจ้าชาย เอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยพ่อหนุ่มเอาหน่อยพ่อเจ้าชายยังไงมาพ่อหนุ่ม2กลมมีหรือเปล่าช่อง3เอ้ย
东园一点红，
เฮ้ยยัง โอ้โหหมดเลย พ่อหนุ่มพ่อเจ้าชาย มายังไงพ่อหนุ่ม ยังไงยังไงพ่อเจ้าชายมีหรือเปล่า มีหรือเปล่าโอ้โหแตกอย่างเยอะ19 บาทสภาพ โอ้ตัวไม่ค่อยแพงด้วยแหละเนาะ มายังไงยังไง ยังไงล่ะพ่อหนุ่ม3ฟองมาไหลหรือเปล่ามีอีกไหม โอ้โหมา มาเฉยเลยพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชายมาดอกแรกยังไงพ่อหนุ่มมาจอง มาจองมาโอ้โหจองกรรมจองเวรจริงๆแล้วมาว่ารอบนี้มาแล้วไหลหรืออุ้ยมีวายยังไม่ไหล เอ้ย เอาหน่อยพ่อหนุ่มนะสองกลมไหลไปจังหวะนี้2ขีดช่อง2มาหรือเปล่า ไม่ได้ โอ้ให้มันไหลหน่อยพระเจ้าชาย ไหลไป ไหลไปหน่อย โอ้โหไหลลงเรื่อยๆเลยว่ะมา ไหลมา5ไหม เฮ้ย5โอ้โห5ขีดอยากได้5กลม มา61 บาทเฉยเลยมาสิรอบสุดท้ายยังไงพ่อหนุ่ม ยังไงพ่อหนุ่มโอ้ยพ่อยอดชายไหลวายมาจังหวะนี้ยังมีให้ลุ้นอยู่5โอ้สี่เหลี่ยม โอ้ไม่เข้าอ่ะอะไรวะ มาจองไม่ใจดีกับเราไม่ใจดีกับเราเลยโอ้โหมา ไหลไหมโอ้ยไม่ไหล มายังไง มายังไงมาพ่อหนุ่ม ยังไงพอยอดชาย2กลมเลยไหลไปกับ5กลมจังหวะนี้วาย4ตัวเอ้ย โอ้โห เอ้ย น่าจะไหลเยอะกว่านี้นะวาย4ตัวเสียดายวายมันอยู่แถวเดียวไง โอ้โห หมดไปก็กับรอบสุดท้ายได้เท่าไหร่พ่อหนุ่มพ่อยอดชาย เอ้ย248ว่ะ มา ขออนุญาตขยับบิดนิดนึงนะพ่อหนุ่มนะ มาดูกันว่าเราจะหมดที่เบ็ด5 บาทเลยหรือเปล่านะหรือเราจะแตกแล้วไปต่อนะโอ้โหมา เอาเท่าที่ได้นะ <laughs> ไม่ฝืนดีกว่า มา ภาษาจีน2สี ลูกรักผมเลยนะภาษาจีน2สีแต่ตัว ที่เคยได้แล้วแพงที่สุดในเกมนี้มาจองนะผมว่าจะเป็น5ขีด5ขีดคือมามันไม่ใช่ตัวแบบตัวแพงดูตัวที่ดูแพงไงแต่ว่าพอมันมาเยอะๆมันก็ได้เยอะเหมือนกันนะแล้วคูณเป็นช่วงที่ฟรีเกมป่ะแล้วมันคูณ10อย่างเงี้ย แต่ถ้าพวกภาษาจีนอันนั้นนะแพงจริงแต่ว่าก็ค่อนข้างมายากหน่อยนิดนึง ภาษาจีนสี่เหลี่ยมเนี่ยภาษาจีนสีแดงภาษาจีน2สีภาษาจีนสีเขียวอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างนี้อย่างนั้นโอ้โหอยากเกลือดิ เอ้ย มีอีกไหม5กลม เฮ้ยยัง โอ้โห5กลมช่องแรกไม่มี ไหลไปยังหวะนี้2กลมมาหรือเปล่าพ่อหนุ่มพ่อยอด พ่อยอดชาย โอ้โห มายังไงยังไงจ๊ะยังไงพ่อหนุ่มยังไงพ่อยอดชาย ยังไง ยังไงพ่อหนุ่มยังไงพ่อหนุ่ม โอ้โห เฮ้ยยังไงล่ะยังไงยังไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ยพ่อหนุ่มเอ้ยพ่อยอดชายเอาหน่อยอย่าเหงานะพ่อหนุ่มนะ โอ้ทรงพ่อหนุ่มเหงาแล้วเนี่ย
二条。
มา โอ้โห เฮ้ยหมดเลยหรือเปล่ามาขึ้นมา bet 5 บาทค่อนข้างเกลือนะ แต่ว่าค่อนข้างเกลือเหมือน bet 3 บาทแรกๆอะไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะจังหวะนี้ยังไง
一点红。
2อุ้ย2กลมไม่ได้3กลมไม่มี โอ้โหปั่น5 บาทได้2 บาทเงี้ย โอ้โห5 บาทได้75 สตางค์โอ้ตายแล้ว มาตรงกรรมมาตรงเวรจะจัดเลยพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชายเราจังหวะนี้ยังเกลือกันอยู่แล้วเกลือกันต่อไปแล้วโอ้ย มาโอ้ยวายมา วายมาทำไมอ่ะ มาแล้วไม่ไหลยังมาทำไมพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชาย เอ้ยมาทำไมล่ะพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชายมา โอ้โห ยังไงพ่อหนุ่ม ยังไงพ่อหนุ่ม ยังไงพ่อเจ้าชายโอ้โหเกลือจังวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรมันจะขนาดนั้นล่ะมา ไหลไปจังหวะนี้5กลมตกลงมา ไม่ได้ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โห2 บาท สภาพ โอ้โหท่านผู้เจริญ
五条。
สภาพ2 บาทดูปั่นธรรมดาได้ยังได้เยอะกว่าเลย12 บาทเห็นไหมดู7 บาทเห็นไหม
二条。
12 บาทอีกดีมาไหลมา40 บาทมาแล้วไหลไปอีกเฮ้ย เฮ้ยยัง3กลม2กลม ลงผิดที่ โอ้ปั่นธรรมดายังได้เยอะกว่าเลยสภาพฟรีเกม2
二条。
บาท10 รอบมึงแตกรอบเดียวนี่นะ
前
โอ้โหแล้วแตกให้กู2 บาทเนี่ย เหลือจะเชื่อโอ้โห แคปเตอร์แม่งขาดอีกฟองเดียวเมื่อกี้ขาดอีกครึ่งฟองแหละมาแล้วแหละมาแต่หัวเนี่ย โอ้โหทีเดียวโอ้ไม่ให้กันโอ้โห โอ้ยเหี้ยแตกนอกอย่างเอา เฮ้ย ว่าไม่ได้เลยนะพ่อหนุ่มนะว่าไม่ได้เลยนะ
五条。
ยังไงมามีอีกไหมมีอีกไหมภาษาจีน ภาษาจีนไม่มาว่ะภาษาจีนลูกรัก ยัง มาพ่อหนุ่มมาพ่อยอดชาย เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยวายมากับสองกลมอย่างนี้แล้วโอ้ไม่ไหลต่อว่ะ โอ้โห เฮ้ย มาเถอะมาเถอะพ่อหนุ่มมา สักทีเถอะพ่อยอดชายมา มาแล้วสองกลมไหลไปจังหวะนี้วายสี่ตัวเนาะเนาะไหลอะไรโอ้ภาษาจีน โอ้โห สุดแถวสุดแนวไปหนึ่งทีอ่ะโอ้โห259เฮ้ยมาเดี๋ยว9รอบ ยังไงพ่อหนุ่ม เกลือไปแล้วหนึ่ง เอาเกลือไปแล้วสอง เกลือไปแล้วสาม เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยว มึงจะแตกรอบเดียวนี่นะเดี๋ยวรอบสุดท้ายยังไงโอ้โห เกินไปพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชาย มึงแตกทีเดียวนี่นะ โอ้โหมันแตกตั้งแต่รอบแรกไอเราก็นึกว่ารอบต่อไปมันจะมีมาแตกอีกสภาพ โอ้โห เอ้ยไหลไม่ไหล มา
五条。
ไหลหรือเปล่า ไหลหรือเปล่ามีหรือเปล่า ยังไงไหลสามกลมเอ้ยโอ้โหภาษาจีนเอ้ย โอ้โหยังสวย โอ้โหตัวแพงด้วยนะภาษาจีนเนี่ย เอ้ยขออนุญาตปรับเบ็ดไปที่เบ็ด10 บาทดีกว่ามา เช็ด
五条。
เอ้ยมีไหมไหลไม่ไหล มาพ่อหนุ่มมาพ่อเจ้าชายอุ้ยมาทีละฟองสองฟองเนี่ย
二条。
ฮะไม่ได้
东园一点红。
เฮ้ย มา ไหลมาพ่อหนุ่มไหลมาไหลมาพ่อเจ้าชาย มีหรือเปล่า มีหรือเปล่าไหลหรือเปล่ามีหรือเปล่าไหลหรือโอ้ไม่ไหล
二条。
โอ้โห
二条。
เฮ้ย3วายไหลมาดิพ่อหนุ่ม3วายแล้ววายยังอยู่5ขีดไหลไปหนึ่งทีแล้ววายยังอยู่5กลมไหลไปอีกหนึ่งทีแล้ววาย2ตัวไหลอะไร2ขีด โอ้โห เออ เอาหน่อยพ่อยอดชายโอ้โห มาพ่อหนุ่ม ยังไงมายังไงพ่อหนุ่มมา
三红。
เฮ้ย โอ้ยจะแตกแป๊บเดียวลงอยู่วะ
东园一点红。
ภาพ มายังไงยังไงพ่อหนุ่มยังไงพ่อยอดชาย แล้วยังไงพ่อหนุ่ม5 ขีดไม่มีอุ้ย2กลมก็ได้นะช่อง3เมื่อกี้นะ โอ้โห เฮ้ยอีกฟองนึง พ่อหนุ่ม ไม่ได้ โอ้โหมา ไหลอะไรแล้วจังหวะนี้ไม่ไหลอู้เสียดาย เฮ้ย เฮ้ยยัง โอ้โห เฮ้ยโอ้โหกว่าจะมาพ่อหนุ่มมา พ่อยอดชายมา เฮ้ยอย่าเกลือนะ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม โอ้พ่อยอดชายโอ้สภาพเขียว เฮ้ย3 รอบสุดท้ายแล้วนะ มา2กลม2กลมไหลไปจังหวะนี้2ขีดเข้ามาเสียบไป1ทีแล้ววาย2ตัวไหลอะไรยัง โอ้โหนึกว่าจะไม่แตก เฮ้ยมาอีก2รอบ ขอเดือดเดือดหน่อยอีก2รอบ ขอเดือดเดือดหน่อยวายกูอย่างนี้3กลมได้ไหลไป1ทีแล้ววายยังอยู่ขอ2ขีดช่องแรกมีหรือเปล่า อู้ไม่ได้แล้ว โอ้โหเสียดาย รอบสุดท้ายยังไง โอ้โหไม่แตกรอบสุดท้าย เท่าไหร่พ่อหนุ่ม วันนี้ดูเลยเมื่อกี้โอ้ยเกือบ406 บาท มา เฮ้ยมาเฮ้ยอีกฟองหนึ่งพ่อหนุ่ม โอ้โหเฮ้ยยัง มีลุ้นไหมนะโอ้โหไม่มี พ่อหนุ่มพ่อยอดชาย มา เถอะมายังไงพ่อหนุ่มมา พ่อยอดชาย โอ้โหอย่าเกลือเลยพ่อหนุ่ม เฮ้ย จะเกลืออะไรขนาดนั้นล่ะพ่อหนุ่ม มายังไงยังโอ้โหไม่ขึ้นเลยว่ะ
二条，
เฮ้ย
全中。
มา3วายอย่างนี้เอ้ย3ช่องแรกขอ3โอ้โห1,200โอ้โห
二条。
เฮ้ย โอ้โหพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย เช็ด1,500โอ้โห โอ้โหเหี้ยบทจะแตกแตกพลึบมาเลย เหี้ย free game ไม่แตกนะเน้นแตกนอกอย่างเดียวเลยวันนี้ โอ้โห
省港澳最後喺度，問你驚未？
โคตรเอา ยังเหวอเลยผมเนี่ย มันแตกธรรมดามากเลยนะ3มาดอกเมื่อกี้แตกพลึบมา1,200โอ้โห พอดีกว่าทุกคน
看到你的牌了哦。
หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ
我等的花都谢了。
เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม